ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้วิธีการปลูกพืชไร้ดิน และเทคนิคการดูแลพืชไร้ดินอย่างง่ายไปแล้วนะคะ เราก็จะได้ผักสลัดนะคะที่โตสวยงามนะคะ พร้อมรับประทาน ทีนี้ เมื่อเราได้ผักสลัดที่พร้อมรับประทาน และมีปริมาณมากพอที่จะจำหน่ายได้แล้ว เราก็อยากรู้ค่ะว่าเรามีช่องทางในการจำหน่าย หรือมีกลุ่มลูกค้าที่มีความจำเพาะเจาะจงกับตัวผักสลัดพวกนี้หรือไม่คะอาจารย์
อ๋อ มีค่ะ โดยทั่วไปตลาดอย่างโมเดิร์นเทรดพวกห้างสรรพสินค้าต่างๆ เทสโก้ โลตัส แมคโคร ก็จะมีแหล่งรับซื้อแต่ต้องเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะคะแล้วก็เป็นตลาดชุมชนต่างที่เราอยู่ชุมชนนี้ก็จะมีชุมชนรอบข้างเข้ามาซื้อแล้วก็จำหน่ายทางออนไลน์จำหน่ายทางร้านสวัสดิการของมหาลัยอันนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
บางคนก็ เริ่มทำลงมือไปก่อนสักพักหนึ่งแล้วก็ จะแจกเพื่อนฝูงไปก่อนแล้วก็จะได้ลูกค้าตามกลับมาอะไรเนี่ยค่ะก็จะมีหลากหลายค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่มีความห่วงใยแล้วก็ใส่ใจต่อสุขภาพถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้ากลุ่มที่ดูแลสุขภาพเนี่ยได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มที่ลดความอ้วนหรือกลุ่มที่ต้องการดูแลเอ่อรูปร่างร่างกายเป็นพิเศษหรือเปล่าคะอาจารย์
อ๋อโดยทั่วไปก็จะมีทุกกลุ่มค่ะ
อืม
อย่างพวกวัยรุ่นหนุ่มสาวก็จะทานผัก
หันมานิยมกันแล้วอืม
ค่ะนิยมทานผัก ไดเอทแล้วก็ผู้สูงวัยต่างๆก็จะพวกประโยชน์ของผักอย่างสลัดพวกนี้ก็จะมีประโยชน์มาก
ค่ะ อืม
ช่วยต้านอนุมูลอิสระ
อืม แล้วช่องทางในการจำหน่ายผักสลัดของเราเนี่ยมีช่องทางในการจำหน่ายอยู่ตรงส่วนไหนบ้างคะ อาจารย์พอจะมีข้อมูลอนุเคราะห์ให้กับเราได้บ้างหรือไม่คะ
ช่องทางการจำหน่ายก็จะมีหลากหลาย
อืม
ทุกวันนี้ไงคะตลาดออนไลน์ก็มาแรงค่ะ
ค่ะ
ขายทางออนไลน์ก็ได้แล้วก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่จำเพาะเจาะจงอาจจะเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพกลุ่มคนที่ทานสลัดมิกมังสวิรัติอะไรก็จะมีหลากหลายแล้วก็กลุ่มที่ตลาดล่างๆอย่างกลุ่มลูกค้าระดับพื้นฐานก็ชอบทานพวกสลัดก็ขายโดยทั่วไปก็จะขายได้ราคาดีแต่คุณภาพต้องคงไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
แสดงว่า ถ้าเราทำพืชไร้ดินเนี่ยเราขายได้แม้กระทั่งตั้งแต่เป็นต้นกล้าอ่อนจนถึงโตพร้อมรับประทานได้เลย ขายได้ทั้งหมดเลยถูกไหมคะ
ค่ะ จำหน่ายได้ทั้งหมดเลยทั้งวัสดุอุปกรณ์อะไรนี้แล้วก็
อืม อืม
เราก็สามารถแนะนำประสบการณ์ความรู้ที่เราได้ก็ ไปแชร์ให้คนที่อยากรู้ได้ต่อไปค่ะ
นับเป็นช่องทางในการสร้างรายได้แล้วก็เสริมอาชีพให้กับกลุ่มชุมชนนะคะหรือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะให้เกิดกิจกรรมนะคะที่เป็นประโยชน์กับทุกๆกลุ่มได้เลยนะคะผักที่เราดำเนินการปลูกพวกนี้ค่ะสามารถที่จะไปแปรรูปหรือไปดำเนินการในรูปแบบหรือลักษณะอื่นๆได้อีกหรือไม่คะอาจารย์
ใช่ค่ะ ก็ก็สามารถทำได้หลากหลายอย่างเช่น
อืม
พวกสลัดมิกอย่างเช่นพวกตระกูลผักกาดก็ไปทำกิมจิของเกาหลี
ค่ะ อ๋อ ทำกิมจิได้ด้วย
ผักกาดดองผักกาดขาวปลีอะไรเนี่ยค่ะก็จะเป็นผักเครื่องเคียงของพวกสลัดพวกอาหารส้มตำพื้นบ้านลาบ
ค่ะ อืม อืม
ทางพื้นบ้านที่ที่ทานเป็นเครื่องเคียงก็ได้
เป็นอาหารฟิวชั่นได้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ฟิวชั่นอาจจะเป็นผักเม็ดในอวกาศในอนาคตต่อไปที่มนุษย์อวกาศขึ้นไป <laughs> ก็ก็จะมีเกี่ยวกับระบบของไฮโดรโปนิกเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อน่าสนใจมากเลยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราเดินทางกันมาจนถึงตอนสุดท้ายแล้ว ก็อยากให้อาจารย์นะคะ ฝากนะคะ ถึงผู้สูงอายุมือใหม่ หรือกลุ่มผู้ที่สนใจมือใหม่ ที่ต้องการจะปลูกพืชไร้ดินว่าเราจะต้องเดินไปในทิศทางไหนดีคะ
ค่ะสำหรับมือใหม่ก็เริ่มต้นปลูกก็ต้องมีใจมาก่อนอันจริงไม่ยากค่ะงานปลูกแบบนี้เพราะว่าเพียงแต่ขั้นตอนวิธีการอาจจะตอนแรกจะเรียนรู้เหมือนจะยากนิดหนึ่งแต่พอเราค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็จะได้เองแล้วก็จะเกิดกิจกรรมอีกมากมายได้เพื่อน
อืม
ได้กลุ่มแล้วก็อาจจะได้ สินค้าใหม่ๆออกมาจำหน่ายจากการเรียนรู้การปลูกระบบไฮโดรโปนิกก็ได้ค่ะ
ถ้าผู้ปลูกมือใหม่มีปัญหาเนี่ยติดต่ออาจารย์ได้เลยใช่ไหมคะ มาที่คณะเทคโนโลยีการเกษตรได้เลยถูกไหมคะ
อ๋อถ้า ก็ ยินดีต้อนรับค่ะมาได้เลยมาดูได้ทุกเวลาค่ะยกเว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์ค่ะ
ค่ะ การปลูกพืชไร้ดินนะคะ นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับผู้สูงอายุนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ชอบอาชีพด้านการเกษตรนะคะ สามารถที่จะ ดำเนินการการทำงานตรงส่วนนี้ได้เลยนะคะ นอกจากจะทำให้เกิดกิจกรรมในยามว่างแล้ว ยังสามารถที่จะเสริมรายได้ให้กับตนเองได้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับในวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็ต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงคลิปสุดท้ายในวันนี้ สำหรับในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ